ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ ตำบลนาเดือ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ ก็มาติดตาม หลังจากที่ดูแลกันมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับ อ่าบริเวณที่นี่นะครับก่อนที่ ทีมงานที่ผมจะเข้ามาค่อนข้างที่จะโทรมนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนดินทรายนะครับแต่ มารอบนี้นะครับผิดหูผิดตามากนะครับ ดูยอดอของต้นทุเรียนที่ ที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับดินที่นี่เป็นดินทรายนะครับดินทราย ดินทรายค่อนข้างที่จะเปลืองปุ๋ยมากนะครับ เพราะนั้นเวลาการทำเกษตรนะครับต้องเข้าใจพืชเข้าใจดินด้วยนะครับ บริเวณที่นี่นะครับแม่แก ปลูกเอื้อนะครับหมายความว่าปลูกแซมกันไปนะครับ ปลูกแซม ปลูกแซมกันนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นเป็นป่านะครับก็จะมีต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาชม อ่าบริเวณรอบๆนะครับก่อนที่ที่เขาจะเข้ามาที่นี่ค่อนข้างที่จะโทรมมากนะครับโทรมโคตรโทรมนะครับเอาเอาแบบว่าโทรมมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับก่อนนั้น ต้นนี้นะครับยอดแห้งนะครับ ตอนนี้ยอดแห้ง ก็เคี่ยวเข็นกันมานะครับก็ใช้ตัว เหมือนที่สวนผมนะครับตัว หกสามห้าตาปนินทองแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับราดทุกเจ็ดวันเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ ต้นนี้จะห้าปีแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันโทรมครับ มันก็เลยเพิ่งฟื้นมาปีนี้จะครบปี ครบปีพอดีนะครับยอดไปแล้วครับ ผมพาเดินมาชมบรรยากาศ ในสวนแม่ หวานใจนะครับ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ ทุเรียนนะครับเป็น เป็นเป็นเป็นไม้ที่ต้องการพี่เลี้ยงนะครับไม้เอื้อนะครับเพราะว่า เขาเป็นพืชไม้ ของภาคใต้นะครับมันอากาศค่อนข้างเย็นครับ จะเห็นได้ว่าเดินเข้ามาในในสวน อากาศมันจะเย็น นะครับอากาศจะเย็น ต้นที่อยู่ในสวนจะสวยนะครับ จะสวยกว่าต้นที่อยู่ อ่าด้านนอกนะครับ อ่า เดินมาดูเรื่อยๆนะครับ ครับ ถ้าปลูกต้นไม้แซมกับต้น ต้นไม้อื่นนะครับเขาจะเขาจะชิงกันโอ้งามงามมากครับ
นี่นี่นี่เรามาตัดของแม่นี่แม่เว้าแม่ไม่ได้เว้าว่าขนาดนี้
โอ้ถึกแล้วครับแม่
เออ
ต้องตัดต้องตัด
คือพี่สังมันบ่แม่กอเยอะโพด
ต้องตัดเนี่ย
มันที่
อืมมันทีมันทีมัน
แม่เว้างามมัน
น้อยได้ก็ตัดแหละ
ที อืม
เบิ่งแม่
งาก็ส่งควรตัด
ซ่องอันนี้ได้อยันนี่เราตัดแม่เบิ่งแม่
ต้องที เออตัดตัดตัดต้องต้องตัดแม่เพราะว่า
ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้
อันนี้ก็ส่งควรตัด
ตรงนี้ก็ต้องตัด
อืม
แล้ว
ตัดนี่อย่าตัดอย่าอย่าอย่าตัดอันนี้มากตัดนี่
มู หันเลย อืม
เพราะว่าอันนี้ลูกมันจะมาอย่างนี้ถ้าถ้าไม่ตัดนี่มัน
แม่นะ
มันก็แทงกันเนี่ย
มันไม่แทงกัน ถูกแล้วแม่
เบิ่งดิแม่เสียยามเสียแล้วเสียเสียแล้วเสียอยู่นี่งามแล้วนะฮะบัดฝนตกเป็นที่สั่งอีก
<laughs> อืมงามมากครับ ป๊าดสวยสวย มัน
เป็นใบหันอีก
มันมันปรับตัวมันปรับตัวครับผม
เป็นใบ สียักด่างๆโอ้ยบ่ได้แล้วบ่ทุเรียน อันนี้เอาส่งซ้ำเลยอันนี้เบิ่งดูระดับ
<laughs> เอาขึ้นอีกนี่ยังได้อยู่นี่ยังไม่ถึง อันนั้นเลยห้าเมตรเลย
ตอนนั้นอย่างนั้นตัดโดน
อีกจังหน่อย
ทั้งขึ้นอีกกัด
เออแมงมารีพ่อตอนที่ผมมาน่ะแมงมารีเนี่ยรอยนั้นน่ะรอยนั้นกัดน่ะเออ
เออให้มันนี่กัดยอด
อืมมันโดนฝนแล้วมันซัด
แม่
นี่แหละครับตอนนี้ก็กำลังตัดแต่งกิ่งครับต้นขนาดนี้ก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่แต่งกิ่งที่เป็นกิ่งขยะออกกิ่งแขนเขาจะไม่ยาวนะครับ สังเกตได้ว่านะครับต้น ทุเรียนที่เราปลูกเอื้อกับต้นไม้ธรรมชาติครับ กิ่งกระโดงเขาจะค่อนข้างที่จะสูงนะครับเขาจะขึ้นชิงกับต้นไม้ที่อยู่ ในป่านะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกแซมกับแซมป่านะครับป่าเบญจพรรณ ก็มีต้น ต้นกิ่งต้นประดู่นะครับดังนั้น เพื่อนๆท่านไหนที่มีป่าแบบนี้ไม่ต้องตัดออกนะครับให้ปลูกแซมไปเลยนะครับมันจะเป็นการเอื้อ ครับต้นเราต้องแต่งกิ่งขยะช่วยเขานะครับเขาแขนเขาจะได้ยาวถ้าเราไม่แต่งเขาจะสูงอย่างเดียวนะครับ เขาจะสูงกิ่งกับต้นไม้ที่เราปลูกคู่นะครับแต่ถ้าเราแต่งกิ่ง แขนเขาก็จะยืดนะครับแขนเขาก็จะยาว เขาจะเป็นทรงครับ ครับ สวยมากครับสวยมากไม่ได้เข้ามาประมาณสี่เดือนครับห้าเดือน บ่พอหกเดือนเนาะพ่อเนาะ หกหรือเจ็ดเดือนวะ นี่นะครับสวยมากครับ โดนแดดไหมใบมันวับเลยนะครับ นี่ก็เอามา ตามกับพ่อนะครับกำลังแต่งกิ่ง อย่างนี้เป็นแปลงปลูกแซมป่านะครับมีทุกอย่างนะครับดูนะครับต้นไม้เดิม ต้นไม้เดิมนะครับบางคนบอกว่า อ่าไม่ต้องปลูกอะไรแซมเพราะมันจะรังแกรากทุเรียนไม่จำเป็นนะครับทุเรียนเป็นไม้เอื้อนะครับ นี่ครับขนาด ตอนนี้จะสิบโมงแล้วนี่ใบยัง ยังไม่หุบนะครับฉะนั้นเพราะว่าอากาศในนี้ค่อนข้างที่จะเย็น ก็กำลังแต่งกิ่งครับ เล็มกิ่งที่เป็น กิ่งเล็กๆออกนะครับเพื่อให้ ให้แขนเขาใหญ่นะครับนี่ครับอย่างนี้ครับ ต้องเอาออกนะครับนี่แบบนี้แล้วก็ที่มันรกๆให้ได้ประมาณนี้นะครับเวลาแต่งแขน ประมาณศอกนะครับแล้วก็เวลายอดเขาส่งแล้วก็แต่งขึ้นไปเรื่อยเพื่อให้แขนเขาโตครับถ้าเราไม่แต่งมันจะเป็นทรงยาวอย่างเดียวนะมันจะไม่แขนจะไม่ยืดครับ ในนี้มีทุกอย่างนะครับมีน้อยหนามีเงาะมี มะละกอครับ กล้วยนะครับกล้วยส่วนมากก็พ่อแกก็ล้มไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้กล้วยน้ำว้าเยอะแต่กล้วยน้ำว้านี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารากเขาค่อนข้างที่จะ อ่ามีปัญหากับทุเรียน